สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กาโตะสุดฮอต แฟนๆกรี๊ดแห่ขอถ่ายรูป ทิดกาโตะฮอตไม่เลิก ล่าสุดแฟนๆกรี๊ดขอถ่ายรูป หลังจากที่เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา อดีตพระพงศกรจันแก้วหรือหลวงพี่กาโตะ พระนักเทศน์ชื่อดังภาคใต้ ได้ลาสิกขาแล้วเมื่อเวลา 21:34 น.ที่ผ่านมา โดยให้เหตุผลว่าบวชเพราะโยมแม่ แต่เมื่อมีอุปสรรคเพื่อลบอุปสรรคนี้จึงตัดสินใจยุติในการดำรงเพศบรรพชิต จึงขอขมาพระอาจารย์ทุกรูปทำการลาสิกขาณวันนี้ ล่าสุดพบว่าในโลกออนไลน์ได้มีการเผยคลิปขณะที่กาโตะไปซื้อน้ำที่ร้านแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะมีเหล่าบรรดาแฟนคลับที่พบเห็นเข้ามาขอถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย สร้างความฮือฮาและเรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ